สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะ วันนี้เราจะมาโม่แป้งกันนะคะ แป้งที่เราจะโม่ในวันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้ก็เป็นแป้ง เอ่อ เป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวเจ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวเจ้านี้มาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ เสร็จแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็มาใส่กระชอนนะคะ ส่งให้ข้าวแห้ง จากนั้นเราก็จะเอาอันนี้ไปโม่ค่ะ มาดูวิธีการโม่กันเลยค่ะ เราก็จะนำ ข้าวเนี่ยนะคะ มาใส่โม่นี่นะคะ ข้าวเนี่ยเรา เราใช้ข้าวตวงข้าวดิบเนี่ย ข้าวเจ้าดิบเนี่ยนะคะ เอ่อ ตวงข้าวเจ้าเนี่ยนะคะ ที่ยังไม่ได้แช่น้ำเนี่ยประมาณสองถ้วย แต่ว่าเวลาไปแช่น้ำแล้วเนี่ย มันก็จะได้ประมาณสามถ้วยกว่าๆหน่อยหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองตวงให้ดูสองนะคะ ประมาณสามนะคะ สามถ้วย จากสามถ้วยอันนี้เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่า น้ำเปล่าก็ประมาณสองถ้วยนะคะ เดี๋ยวกวาดข้าวให้หมดก่อน ประมาณนี้ค่ะ ข้าวที่สองถ้วยเนี่ย เวลาแช่แล้วก็จะได้ประมาณสามถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าลงไปในเครื่องโม่ อันนี้หนึ่งแล้วนะคะ ก็ใส่ประมาณสองนะคะ สองถ้วยนี้นะคะ ใส่ให้ท่วมข้าวอะค่ะ ค่ะ ไม่ถึงสองถ้วยดี สามถ้วย ไม่ถึงสองถ้วย ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ มันก็จะท่วมข้าว สังเกตว่าให้มันท่วมข้าวแล้วกันนะคะ ประมาณถ้วยครึ่ง ข้าวสามถ้วย น้ำประมาณถ้วยครึ่งนะคะ ถ้วยครึ่งของอันนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งถ้วย แล้วก็ใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝา แล้วก็นำอันนี้ค่ะ ไปใส่เครื่องโม่ค่ะ ค่ะ เราจะโม่ไปประมาณสักสิบนาทีนะคะ และสังเกตว่าถ้าข้าวแหลกเราก็เปิดดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะโม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนฝักข้าวเขาจะละเอียดนะคะ ตอนนี้มาดูข้าวที่เราโม่สำเร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ โม่สำเร็จแล้วก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ วิธีสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่าดูว่าข้าวเราเนี่ยโม่ละเอียดหรือยัง แล้วก็ใช้ใช้มือลงไปแตะๆนะคะ แตะ ดูว่าไม่เป็นเม็ดละเอียดดีก็คือใช้ได้นะคะ ส่วนเวลาในการโม่นี่ก็เป็นตัวคุมกว้างๆ แต่เราจะมีวิธีการสังเกตสอง สอง สองอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง เวลา สอง เอามือไปแตะนะคะ ใช้ควบคู่กันนะคะ อ่ะ ตอนนี้ เวลาข้าวที่เราได้มาแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้มาวางตรงนี้ก่อนค่ะ ข้าวที่เราทำสำเร็จแล้วนี่ค่ะ มันก็จะมีลักษณะเหลวๆอย่างนี้นะ ถ้าเราเอาทัพพีคนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยที่เราจะเอาไปทำขนมต่อนะคะ ถ้าตั้งเอาไว้เนี่ยก็จะนอนก้น ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันใสมาก เราก็จะเอาน้ำข้างหน้านี่ออก อันนี้ก็ไปดูตอนเวลาเราจะไปผสมกับขนม ถามว่าโม่แป้งข้าวเจ้าแล้วเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้าง แป้งข้าวเจ้าสดนี้นะคะ ก็ทำได้หลายอย่าง เป็นต้นว่าทำขนมถ้วย ทำขนมน้ำดอกไม้นะคะ อะไรที่ใช้แป้งข้าวเจ้า อันนี้ก็ไปทำได้หมดค่ะ ตอนนี้ผลดีของการใช้แป้งสดดีอย่างไร แป้งสดนั้นไม่มีผงผงกันบูด ไม่มีสารฟอกขาวนะคะ กินแล้วก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้การโม่แป้งข้าวเจ้าสดของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งข้าวเจ้าสดนะคะ